สวัสดีเพื่อนๆ SpecPhone TV ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยก็มีโทรศัพท์มือถือที่ต้องบอกว่าราคาคุ้มมากให้ Ram สาม กิกะไบต์ด้วยนะคะ กับตัว OPPO A เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ที่เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยโหยเร็วแรงแบบว่าสปีดลื่นปื๊ดทุกการใช้งานเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ OPPO A เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ อุ๊ย หน้าจอไม่เป็นหน้าโฮมนะคะ OPPO A เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยที่บอกว่าสปีดแรงทุกการใช้งานนะคะ เพราะว่ามันมาพร้อมกับ Ram สาม อย่างที่เขียนไว้ที่หน้ากล่องตรงนี้เลยนะคะ นี่ OPPO A เจ็ดสิบเอ็ด Ram สาม กิกะไบต์นะคะ ในราคาที่ถูกมากนะคะ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยจะเห็นว่าหน้ากล่องเนี่ยมันเป็นสีทองใช่ไหมคือมันมีสองสีด้วยกันนะคะ มีสีทองแล้วก็มีสีดำแต่ว่ากล่องทุกกล่องนะคะเขาจะใช้กล่องที่มีตัวโมเดลเป็นสีทองอยู่ข้างหน้านะคะ มีข้อสังเกตว่าอุ๊ยเครื่องของเราที่ได้มามันเป็นสีอะไรนะคะ ดูที่ด้านหลังตัวกล่องนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเขียนไว้ว่าเครื่องในกล่องเนี่ยเป็นสีอะไรนั่นเองอย่างนี้เขียนไว้ว่า black นะคะ ตัวเครื่องก็เป็นสีดำ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ขนาดหน้าจอนะคะอยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ระดับ เอช ดี แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักเบามาก จับถืออยู่ในมือเนี่ยให้ความรู้สึกที่โอเคเลย เพราะว่าเบาสุดๆเลยนะคะ ตัวนี้วัสดุนะคะที่ใช้งานประกอบถือว่าลงตัวนะคะ ตัวนี้พออยู่กับสีดำแล้วอุ๊ยสวยดีนะคะ เป็นสีดำบริเวณด้านหลังตัวเครื่องมีโลโก้ OPPO อยู่นะคะ แล้วก็มีตัวกล้องอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยอันนี้จะเป็นช่องเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรเนาะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้เป็นปุ่ม power แล้วก็เป็นช่องใส่ซิมนะคะ ส่วนด้านนี้เอาด้านนี้ก่อน ด้านนี้นะคะจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นช่องเสียบสายชาร์จ รวมทั้งลำโพงด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะไม่มีระบบสแกนลายนิ้วมือมาให้นะคะ แต่ว่ามันมีฟีเจอร์อื่นๆที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะ ลูกเล่นอื่นๆ อย่างเช่นแบบว่าการใช้งานสองหน้าจอหรือว่าแอปโคนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในเรื่องของสเปคของตัวเครื่องดีกว่า ไปดูกันเลยสำหรับสเปคนะคะของตัว OPPO A เจ็ดสิบเอ็ด เครื่องนี้นะคะ เขาใช้ ซี พี ยู จากทาง MediaTek นะคะ ในรุ่น เอ็ม ที หกเจ็ดห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็ Ram สาม นะบอกไปแล้ว ส่วน ROM นะคะที่ให้มาพร้อมกับตัวเครื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยจะใช้งานไม่พอหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสามารถใส่ เอส ดี card ได้นะคะ ใส่ได้สูงสุดเลยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือเครื่องนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันใหม่ด้วยนะคะ ในเวอร์ชัน Android เจ็ดจุดหนึ่ง นั่นเองค่ะ ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปของตัวเครื่องนะคะ รวมทั้งการใช้งานในแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ การเล่นเกม รวมทั้งการใช้งานแอปโฟนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดสองหน้าจอให้ดูด้วย จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าการทัชสกรีนเนี่ยตามมือเป็นอย่างดีเลยเนาะ สามารถแบบทัชได้แบบลื่นไหลเลยนะคะ การเข้าถึงแบบคีย์ลัดต่างๆนะคะ รวมทั้งปรับความสว่างของหน้าจอนะคะ ก็ใช้การลากขึ้นจากด้านล่างนั่นเอง รวมทั้งไปดูในส่วนของการใช้งานแอปพลิเคชันนะคะแอปโคนนี่แอปโคนแอมก็บอกไปแล้วเนาะว่าสามารถโคลนแอปได้นะคะ ก็จะโคลนได้เป็น WhatsApp แล้วก็ บี บี เอ็ม นั่นเองนะคะ สามารถเข้ามาตั้งค่าในส่วนของการตั้งค่าได้เลยเนาะแล้วก็ในส่วนของการใช้งานสองหน้าจอนะคะ ใครที่แบบว่าอุ๊ยชอบแบบ ขับรถอยู่เปิด Google Map แล้วก็เปิดเพลงฟังไปด้วยนะคะ แบบดู YouTube ไปด้วยอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถใช้งานสองหน้าจอได้นะคะ อย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวเข้าไปในหนึ่งแอปพลิเคชันก่อนเนาะแล้วก็ กดค้างไว้แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเปิดอีกแอปพลิเคชันหนึ่งได้ อย่างเช่นเป็น YouTube แล้วกันเนาะดู YouTube ไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถนำมาใช้งานร่วมกันได้นะคะ ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างดีกว่านะคะ ก็โหลดเกมไว้เยอะพอสมควร เดี๋ยวเริ่มจากเกมที่แบบว่าสเปคเบาๆก่อนเนาะ เป็นอันนี้ละกัน ตัวนี้นะคะเป็นเกมใหม่ที่แอมแบบเพิ่งเห็นใน Play Store ไม่รู้ว่าแบบมีมานานหรือยังเนาะ แต่ว่าเคยเล่นแบบ เคยเล่นอีกตัวเนี้ยเวอร์ชันเก่าๆ แล้วก็พอมาเห็นอันนี้แล้วก็เลยแบบ มันก็คือ Angry Bird นี่แหละ <laughs> นะ พอมาเห็นอันนี้ก็เลยเอออยากลองเล่นดูนะคะ ก็น่ารักดี นี่เพลินๆนะคะ เผื่อใครแบบ ว่างๆไม่มีอะไรทำนั่งเล่นเกมเพลินๆอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นเกมที่แบบสเปคเบาๆเนาะ ทีนี้แอมก็คิดว่าเพื่อนๆเนี่ย ก็คงอยากรู้ใช่ไหมว่าแบบ เล่น อาร์ โอ วี ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อกี้โหลดไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะคะ อันนี้มันเป็นเกมแบบเบาๆยังไงก็เล่นได้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูเกมถัดไปกันเลย อันนี้นะคะเข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แอมปรับเป็นระดับต่ำสุดเอาไว้ จริงๆไม่ได้ปรับหรอกตัวเกมนะคะ เขาปรับให้เราเสร็จแล้ว ถ้าในกรณีที่เครื่องเราเนี่ยไม่สามารถเปิดระดับสูงสุดได้นั่นเองนะคะ มาดูในเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าในระดับต่ำสุดเนี่ย เล่นได้นะคะ ไม่ใช่เล่นลื่นนะ เล่นได้เครื่องนี้นะคะ ในเรื่องของการปล่อย skill ก็โอเคนะคะ เดินไปเดินมาใช้ได้ แต่ว่าไม่ได้ลื่นแบบ ลื่นแบบเครื่องแรงๆนั่นเองเนาะ ซึ่งถ้าใครที่แบบว่าจะซื้อมาแบบเอ้ยโทรศัพท์มือถือเครื่องถูกๆอ่ะติดโปร สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย แล้วก็นานๆเข้ามาเล่นทีนะคะสำหรับเกมนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่าภาพที่แบบว่าไม่ใช่แบบระดับสูงสุดมันก็จะเนาะเราบางคนเขาก็อาจจะแบบ ชอบภาพที่แบบสวยๆนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่ได้อะไรมากนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง choice ที่โอเคเลย ในเรื่องของราคานั่นเอง นี่มาอยู่ที่เกมต่อไปนะคะ นี้เนี่ยเป็นแนวแบบต่อสู้เลยเนาะ นะคะ ก็ เล่นได้สำหรับเกมนี้นะคะ ต่อสู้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  นี่ กดให้หมดทุกอันเลยนะคะ เออ เอาสิ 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 เรากดทุก skill อะเรามีกี่ skill เรากดให้หมดอะอ่าแล้วเราก็ไปเก็บเงินนะคะของเราที่เราทำร่วงเอาไว้นั่นเอง ทีนี้เราก็เดินไปที่ด่านต่อไปนะคะ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งเนาะที่เล่นได้เหมือนกัน จริงๆเนี่ยก่อนที่เราจะกด skill นะคะ เราควรจะรอให้ศัตรูอยู่ตรงเรานะคะ ไม่ใช่กดใส่พื้น เละเทะ เละเทะไปหมดน้องหนูเอ้ย เออ แบบว่ากดใส่ศัตรูอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่กดใส่พื้น คุ้มไหมเนี่ย อืม อันนี้เนี่ยแบบเล่นนั่งเล่นกันแบบเพลินๆ ฆ่ากันทั้งวัน โอ้เขาสู้เรากลับด้วยนะ นี่นี่เอาสิ เอาดิ นี่เป็นไง เห็นไหม กดใส่พื้นอีกแล้ว เป็นคนยังไง เก็บเงิน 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 เก็บเงินไปต่อค่ะ ทุกคน ผ่านด่านเรียบร้อยนะจ๊ะ สมบูรณ์แบบ ทีนี้นะคะมาดูกันที่ตัวกล้องกันบ้างดีกว่า กล้องหน้าของ OPPO A เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ กล้องหน้ามาพร้อมความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลเนาะ เราก็มาดูในเรื่องของโหมดการใช้งานเนี่ย โหมดการใช้งานก็จะมีมาให้ด้านล่างนะคะ มีโหมดย่นเวลา อันนี้น่าจะเป็น time lapse ก็คือถ่ายรูปแบบเร็วๆๆๆๆอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนเร่ง speed รูปนั่นเอง แล้วก็มีวิดีโอ มีรูปถ่ายนะคะ มีโหมด Beauty ที่ใช้ชื่อว่าสวยงาม แล้วก็มีพาโนรามานะคะ ก็เข้ามาเลือกได้เลย นี่กดเป็นโหมด Beauty ดีกว่า จริงๆอ่ะถ่ายรูปปกเป็นรูปถ่ายปกติถ้าแสงดีๆก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบวิ้งวิ้งว้าวๆกว่านั้นนะคะ ก็เปิดเป็นโหมด Beauty ไป แล้วก็ปรับระดับได้ตรงนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด หก ระดับด้วยกัน มีฟิลเตอร์ให้เลือกใช้งานด้วยนะ เนี่ยนะคะ ฟิลเตอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีแบบเป็นลายน้ำให้เราเลือกใส่ได้ด้วย อย่างเช่นจะใส่เป็นเวลา เป็น อุณหภูมินะคะ รวมทั้ง location ตรงนั้นเราก็สามารถเข้ามาเลือกได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีโหมดเป็นโหมดแบบการตั้งเวลานะคะ ใช้การแตะหน้าจอหรือว่าจะใช้ฝ่ามือในการถ่ายรูปนะคะ เราสามารถเข้ามาเลือกได้จากบริเวณด้านบนเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการทำภาพหน้าชัดหลังเบลอนะคะ ที่ใช้เป็นซอฟต์แวร์ในการทำเนาะให้มันแบบเป็นหน้าชัดหลังเบลออะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเขาโฟกัสหน้าเราเนี่ยข้างหลังนะคะตากล้องก็จะเบลอหายไปเลย แล้วก็ตายจากไปนั่นเองนะคะ <laughs> เออ แฟลชนะคะ ทีนี้เรามาดูการเติมแฟลชกันบ้างดีกว่า แฟลชกล้องหน้านะคะ จะใช้การยิงแสงแฟลชจากหน้าจอ แล้วทำไมหน้าเราเมื่อกี้ที่ถ่ายออกมามันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ สามารถยิงแสงแฟลชจากหน้าจอได้ด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนี้ปิดไว้ก่อน อ่ะ ปิดไว้ นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของกล้องหลังกันบ้างดีกว่า กล้องหลังตัวนี้นะคะ ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล มีน้อง OPPO อยู่ตรงนี้นะคะ ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ สามารถซูมได้ สอง เท่ากดซูมที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้แอมเปิดเป็นโหมด Beauty ไว้นะคะ สามารถปรับระดับความ Beauty ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเปิดเป็นโหมดปกติก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เข้ามาตั้งเวลาได้เช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าอยากได้รูปแบบไหน เป็นแบบมาตรฐาน เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่แบบเอาไว้ลง Instagram หรือว่าเป็นแบบเต็มจอนั่นเองนะคะ แล้วก็เข้ามาเปิดปิด เอช ดี อาร์ ได้ด้วยนะคะ ในกรณีแบบเอ้ยถ่ายย้อนแสงอะไรอย่างนี้ก็เปิดสักหน่อยนะคะ แล้วก็โหมดที่เพิ่มเข้ามาในกล้องหน้านะคะ ก็จะเป็นโหมดผู้เชี่ยวชาญนะคะ เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นโหมดที่คนที่ถนัดแบบใช้กล้องโปรแล้วเขาปรับเป็นนะคะ มาปรับ ไอ เอส โอ มาปรับ White Balance ต่างๆได้ในส่วนของตรงนี้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวขึ้นเป็นภาพตัวอย่างดีกว่าเนี่ยจะได้เห็นภาพว่าภาพที่ถ่ายออกมาแล้วจริงๆแล้วเป็นยังไงนะคะ ไปดูเลย
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise you, baby, I'll always be
แล้วก็สุดท้ายนะคะ แบตเตอรี่ของตัว OPPO A เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าใช้งานได้แบบเต็มวันสบายๆเลย เพราะว่าให้ความจุมาอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะคะสำหรับราคาของเครื่องนี้นะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ได้ Ram สาม กิกะไบต์ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบคุ้มมากๆเลย แต่ว่าถ้าจะให้คุ้มกว่านี้นะคะ ก็คือเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ซื้อร่วมกับโปรโมชั่นของทาง เอ เอส เนี่ยก็จะได้ราคาที่แบบว่าถูกลงไปอีกนะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะคะจะมีตั้งแต่วันนี้เนี่ยไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนั่นเองเรียกได้ว่าพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากดู review แบบเต็มๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท SpecPhone ดอท คอม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ สุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ